เฮาก็ไปหาผักหาหอมมาใส่เลยบัดทีนี้
นี่ไผ่ตัวต้นหอมรอสองอย่าง
สองอย่าง
สองอย่างครับ
ใบบักหูดนำแต่ว่าบ่ทันได้ซอย
เป็นเด็ดล่างไว้แล้วครับ
เด็ดล้างเรียบร้อย พี่เด้
นี่ใบบักหูด
ต้องใส่ตัวใบบักหูดบ่ใส่บ่ได้
ใส่แล้วซอยยาว
มันไอ้หมกเด้ ซอยบ่ใหญ่คือบ่อันน้อยคือลาบดอก แต่หากซอยน้อยๆสั้นๆ
ซอยน้อยๆซอยใส่หมก
เนี่ย เฮียอะไรเฮียเนาะ ก็โคเลโคเลเขาก็เตรียมหมกเลยไป ตองเขาก็ตัดไว้แล้วคนไว้แล้วเรียบร้อย
ตองไม่จะพร้อมห่อแล้วตอง ขั้นตอนห่อแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ยายรวยพาจวด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูหมกหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ต้มไว้แต่เมื่อวานนี่แล้ว
เคียนไว้แล้ว
เคียนไว้แล้วเรียบร้อยซื้อมาดอกพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมา ขั้นตอนแรก เฮาก็ล้างหน่อไม้แล้ว บัดนี้เฮาก็มาปั้นเอาน้ำมันออก
ไม่
กะสิย่องอย่านางซะก่อนแล้วเนาะ
แม่น
แม่นบ่
ครับเดียว
หาแนวอันรองกัน ใส่ลงไปเลยกับหน่อไม้ บัดนี้เฮาก็กะเอา ตำข้าวเบือก่อน
ใส่ข้าวเบือคือกันครับ
ข้าวเบือคือก็หลายแต่ว่า
เราก็จะใส่เบิดตัวเนาะ
หลายๆมันก็เหนียวนะ เบิ่งก่อนเบิ่งกับหน่อไม้นะ
กะเอา
ใส่เบิดโลดเหนียวอุ้ยตุ้ยโลด
เดี๋ยวต้องให้คุยแซ่บ
บ่แม่นแกงเนาะ อ๋อกะตักใส่เลยบัดทีนี้ บุบเลย
ตำแล้วก็เทใส่เลยครับ
นี่เฮาก็มาซอยอันนี้ใส่ตะไคร้ก่อนเนาะพี่น้องล้างไว้แล้วเรียบร้อย
ตะไคร้ซอยบ่ได้ตำมันวะ
ตำ
อ๋อตำเพื่อน
ตำตัวหมก ซอยๆใส่โลดมันก็ยำบ่ได้แล้วเว้ย ผู้ลางคนซอยตากแดดต้มน้ำกินพุ้นตัว โอ้ยบ่ดูเฮ็ดปานนั้นดอก ผู้ขา ตำให้ตะไคร้อันนี้มันซะก่อน
ตำตะไคร้มันแตกครับ
แต่ซะก่อน ตำตะไคร้ให้มันแหลกๆจักหน่อยจังใส่พริก เอาเกลือมาใส่ก่อนมันกระเด็น
เกลือมาหยอดครกจักหน่อยนึง
แบบกระเด็น ประมาณ6หน่วยนี่ล่ะมันหน่วยน้อย
ประมาณ6หน่วยน้อยครับ หน่วยใหญ่เขาก็ลดปริมาณลงเอา
คันหน่วยใหญ่เขาก็ 3-4 หน่วยนี่แหละพี่น้อง
หน่อไม้มันเผ็ดแห้งนะครับบ่ถือว่าเผ็ด
มันบ่ถือกับเผ็ด ใส่ ห้าหัว น้อยๆ บอกไว้มันก็เกิดนอนำ ตำหยาบๆพี่น้อง ใส่ตับไก่จักหน่อยเนาะ
แล้วแต่มักครับ
มันบ่มีเนื้อหมูเด้ ล้างไว้แล้วไก่เข้าตู้ไว้ล้างไว้เรียบร้อย
ถ้ามันแซ่บเนาะใครมักก็ขึ้น
เฮ็ดตอนน้อยๆก่อน แล้วเราก็จะเอาแต่ซีนมัน เฮ็ดลาบว่าซ่าน ความในใจคิด นั่นพอแล้ว เหลือหน่อยนึงเราก็ใส่ไว้
ป่านนี้มาดำกึมแล้วป่านนี้
เอ้ย ใส่เครื่องแล้วผัดน้ำยานางหน่อยเด้อบัดทีนี้ ใส่บักพร้าวลงไปสักวันมันจังสิได้รู้ว่าหน่อยหรือหลายเนาะ
เบิ่งน้ำกะทิก่อนครับ
ปองจิ๋วดีเนาะ
ต้องปอกใส่แค่เดียวเนาะ ตามปริมาณที่ต้องการนั่นแหละ
ใส่น้ำ ก็โคเล่โคเล่เบิ่งก่อน โอ้ยแซ่บแท้บัดทีนี้
แซ่บ
เฮาก็เอาเครื่อง
สมกัน
หาเครื่องมาใส่บัดทีนี้
เครื่องปรุงครับ ปลาแดกครับปลาแดก
อันนี้ต้องกรองย่านไอ้กากมันลงนะ
โต กากเกล็ดมัน
มื้อนั้นใส่แกงมื้อวานนี่แหละตักใส่แกงโดยที่บ่กรองไม่ก้างเว้ยเนี่ยตัวน้อยๆจังซี่
แม่นแม่น
ใส่ลงไป
พูดอะมันกลางมันได้พูดอะ
สองทับ พูดอะแม่ใส่จังซี่ล่ะ
พูดอะ ครับกองออกจากเถกับไข่
แป้งนัวลงไป
ผงชูรส
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ผงชูรสหนึ่งจวก บ่ได้ตวงครับเฮาจวกเอา
บัดนี้เฮาก็โคเลโคเลซะก่อนบัดนี้สิได้ซิมพุ่นใด
แล้วก็มาโคเล
มันธรรมดาได้
ซีมพอแตะ
น้ำมันคือน้อยแท้
เติม
เติมน้ำยานางหรือเติมกะทิวะ
กะทิ
มันจังสิแซ่บบ่
แม่นนั่งมันใส่เป็นยาให้ซิเนาะ
ใส่เป็นยา
กะทิมันก็มันเนาะสำหรับหมก
เติมกะทิลงไปก็ได้ให้น้ำมันเจียงเลียงเจียงเลียงจักหน่อย
จังคือหมก น้อยสุดแล้วเนี่ยตักปอก
นี่ละทำนี่ละพอดีครอบครัวเฮาอ่ะ คันบ้านใหญ่ก็ใส่เป็นเครื่องรั้วหมดแล้ว นี่บ้านมันบ่ใหญ่มี3คนหนึ่ง
อยากเฮ็ดจักสามหมกพุ่นล่ะติ กินพุ่นละหมกสองหมก
กินพุ่นละหมก ใส่รสดีบ่
รสดีแล้วว่านใจอยู่
ผงปรุงรส พอแล้ว ย่านมันเข้มเข้มแล้วมันสิแก้บ่ได้ เฮาก็ไปหาผักหาหอมมาใส่เลยบัดทีนี้ใส่ผักใส่หอมก็เตรียมหมกเลยบัดนี้พี่น้อง
มีไผ่ตัวต้นหอมรอสองอย่าง
สองอย่าง
สองอย่างครับ
ใบบักหูดน้ำแต่ว่าบ่ทันได้ซอย
เป็นเด็ดล่างไว้แล้วครับ
เด็ดล้างเรียบร้อย ก็ซอยบ่ใหญ่คือบ่อันน้อยคือลาบดอก แต่หากซอยน้อยๆสั้นๆ
เอาน้อยๆใส่หมก
เลือด เนี่ย ยังเฮียอะไรยังเฮียเนาะ ตองเขาก็ตัดไว้แล้วค้นไว้แล้วเรียบร้อย
ตองไม่ได้พร้อมห่อแล้วตอง
เก็บพื้นที่ สิได้หมกหมองนี้ซ่อนตอง
ก่อนใบตองมันร่นไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ
คนอีกก้อนน้ำมันนั่นแล้วคนให้น้ำมันแห้งนะ
คลายเครื่อง
มันนั่น จังเสมอกันน้ำอ่ะทำบ่คนก็ตักเอาแต่น้ำแล้วผู้หมกก้อนน่ะ ผู้ใดลุ้นเลยบ่ได้
ผมบอก ขั้นตอนห่อแล้วครับ เอา
<laughs> มันกรอบ มันจานน้อยมันเลยกรอบ
มันงอต้องเป็นจานต้องเป็นจานนี่เลยถาดง่ายคือว่าใช้ถาด
มันงอต้องจาน ว่าสิใส่อันนี้มันว่าสิใส่หมกมันตั้งไว้
ครับพับแล้วตั้งมาดู
มันจานน้อยมันเลยงอ
ถาดเป็นแบนน้ำมันงอ
คันบ่ใส่ถาดย่านน้ำมันเหี่ย ได้แล้วหนึ่งหมก
นี่เป็นไงครับในวิธีการห่อ สำเร็จแล้วหนึ่งหมก แล้วก็ไม้จิ้มแขวเสียบไว้
ก็ ปิด
หมกเรียบร้อยแล้วครับบัดห่อเรียบร้อยแล้ว
หมกแล้วบัดทีนี้ห่อแล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้ใส่หวดคือโบราณนี่ละ
ใส่เลย นี่
หวดหนึ่งเขา
ครับนี่ เรียง
เลี้ยงซะก่อน
ถึงขั้นตอนหมกแล้วครับ
ตะกี้ก็เฮากันหนึ่งจังซี่ล่ะ
บ่ได้ใส่ซึ่งนะครับเด้อใส่แบบเฮ็ดแบบโบราณครับ
ตะกี้บ่มีเงินซื้อซึ่ง โบราณคัก
ใส่หัวหนึ่งแล้วก็เตาถ่านครับ
ๆเตาถ่านเห็นบ่เนี่ยปิดฝาแล้วก็นึ่งเลยบัดเนี่ย
นี่
นั่น
แต่ว่าก็ยังเป็นเตาอยู่ใครอยู่บ่ใส่ก้อนเสา
<laughs>
โบราณแท้นะง่ายมาใส่แก๊สครับ
เตาถ่านมัน อ่อนก็เลยบ่เติมอีก
แม่น
ก็เลยมันใกล้สิสุกก็เลยมาตั้งเตาแก๊สต่อพี่น้อง มาเบิ่งบัดที่เนี่ยว้าว
เปิด
เอาหมกใดมาเปิดหาแนวหยิบกัน
นายหยิบจังหวะฮอด
ตั้งบ่ฮ้อนเอาหาแนวหยิบก่อน เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งสักก่อน
ไอ้ครับเบิงเบิงบอกน้อยๆเอ้ยฮอนอนอน
เอ้ยตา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 ยว้าย
ว้าย สุกบ่
น่าจะสุกอยู่หาอันช้อนมาคนๆก่อน หน่อไม้มันสุกบ่ยาก
ตรวจสอบกันครับ สุกบ่
ตรวจสอบชิ้นไก่มันกันเด้อ
ตรวจสอบโดยการย่ำครับ
ตรวจสอบด้วยการย้ำ
ตรวจสอบโดยการซีม สุกแล้วครับเรียบร้อยเห็นบ่ เย้ นี่กันเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เรื่องใกล้ๆ นะลาท่านผู้ชมเฮาบาทนี่ปิดกล้อง
บัดนี้ก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อหมกหน่อไม้ใส่ไก่ เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อหมกหน่อไม้ก็สุกแล้วบัดนี้ ขอให้ท่านผู้ชมก็จงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อให้มันๆเฮงๆร่ำๆรวยๆกันทุกหน้าทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ จบแล้วบัดนี้สาธุ